โอ้ คักหลายว่ะพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โอ้ คักหลายว่ะพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ สบายดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ่าวคำจุนอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าคลองสานเนาะพี่น้อง ก็คือรถไฟฟ้าสายสีทองเนาะ นี่เนาะ บ่าวคำจุนอยู่นี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำจุนให้เบิ่ง นี่คือสถานีคลองสานเนาะ เป็นสถานีปลายทางของรถไฟฟ้าสายสีทองเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนจะพานั่งรถไฟฟ้าสายสีทองเนาะ หรือว่ารีวิวรถไฟฟ้าสายสีทองตั้งแต่สถานีคลองสานไปถึงสถานีกรุงธนบุรีเนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเฮามานั่งเบิ่งกันว่าสถานีรถไฟฟ้าสั้นๆ ของเมืองไทยเนาะพี่น้อง สิเป็นแนวใดเนาะ บ่าวคำจุนบ่ได้ถ่ายตอนซื้อตั๋วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิไปถ่ายอยู่ตรงสถานีกรุงธนบุรีให้ท่านผู้ชมชมเนาะ อันนี้คือสถานีคลองสานเนาะ G3 เป็นสถานีปลายทางเด้อพี่น้อง สถานีต้นทางจะอยู่โน่นเนาะ กรุงธนบุรี เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้อง นี่เพิ่นจะสิ้นสุดแบบนี้เนาะพี่น้อง สุดตรงนี้เนาะพี่น้อง บรรยากาศเงียบเหงาเลยอยู่สถานีคลองสาน ส่วนหลายเพิ่นจะลงอยู่ที่สถานีเจริญนครเนาะ เพราะว่าเป็นจุดที่แบบเชื่อมต่อกับห้างไอคอนสยาม เพิ่นเลยมาใช้บริการหลายเนาะตรงจุดนั้น ส่วนสถานีคลองสานเพิ่นบ่ค่อยมากันเนาะ เพราะว่าเป็นจุดปลายทางเนาะ นี่เพิ่นจะลงตรงเจริญนครหลาย สำหรับรถไฟฟ้าสายนี้ก็มีอยู่สามสถานีเนาะ ถ้าจะนับรวมถึงสถานีต้นทางกรุงธนบุรีก็เป็นสี่เนาะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ บ่แม่นเนาะพี่น้อง เป็นสามนี่แหละเนาะ เอาเริ่มที่กรุงธนบุรี G1 เนาะ G2 G3 เฮาบ่ฮู้ว่า G นี่คือหมายความว่าแนวใด อาจจะเป็นตัวย่อมาจากคำว่า โก้เนาะพี่น้อง อาจจะเป็นไปได้ <laughs> นี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวคำจุนจะรอรถเพิ่นมาเนาะ เพิ่นจะมาจอดตรงนี้ แล้วก็กลับไปคืนเนาะ เป็นรถระบบไร้คนขับเด้อพี่น้องเด้อ แต่รถไฟฟ้าสายสีทองนี่วิ่งบ่ค่อยไวเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นรถแบบขนส่งมวลชนระยะสั้นนะพี่น้อง ก็สำหรับระยะทางของรถไฟสายนี่เนาะก็อยู่บ่ถึงฮอด2กิโลเนาะพี่น้องประมาณ กิโลกว่าๆเนาะประมาณ กิโล เดี๋ยวบางคืนจะรอรถมาเนาะ ก็ใช้เวลา โดนเติบเด้อพี่น้องเพื่อสิมาถึงสถานีนี่ก็ เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้รถก็กำลังวิ่งมาเข้าชานชาลาของสถานีคลองสานเนาะเป็นสถานีปลายทางของรถไฟฟ้าสายสีทองเด้อ รถไฟฟ้าสายนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ เก็บค่าบริการตลอดสาย16บาทเท่านั้นนะพี่น้อง16บาทตลอดสาย เริ่มจากสถานีกรุงธนบุรีเนาะ นี่ เพิ่นมาจอดตรงนี้แล้วเพิ่นก็จะกลับคืนเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกัน เนาะ สถานีคนบ่ค่อยใช้บริการหลายบ่คำจุนสินั่งขบวนถ่ายเนาะ ขบวนหน้าเพิ่นสิ
Attention please.
คนสิ หลายขบวนหน้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิขึ้นอยู่
This train All remaining passengers
สถานี
exit the train. Thank you.
เจริญนครเนาะเพราะว่าตรงนั้นเป็นจุดท่องเที่ยวเนาะจุดเชื่อมต่อกับ รถไฟ <laughs> จุดเชื่อมต่อกับห้างไอคอนสยาม เอาเป็นมุมหลังชมวิวมุมข้างหลังนะ นี่ ก็จะมีคล้ายๆแบบรถ BTS นะพี่น้องต่างแต่ว่า เป็นระบบล้อยางเหมือนวิ่งแบบรถยนต์นะพี่น้อง นี่เนาะเพิ่นจะวิ่งตามเลนแบบนี้เนาะมีล้อยางวิ่ง บนแผ่นแบบนี้เนาะตรงกลางก็จะเป็น แบบเพิ่นให้กระแสไฟฟ้าวิ่งบ่เฮาก็บ่ฮู้รายละเอียดปานนั้นเนาะพี่น้อง เนาะบรรยากาศภายในขบวนรถก็สิเย็นชุ่มฉ่ำแน่เนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเป็นรถแอร์เนาะ
โปรดระวังช่องว่างระหว่างที่ชานชาลา
อยู่ขบวนที่2เด้อบางจุน2คนผู้โดยสาร 2 คน
Between train and platform. Thank you.
ไปเดี๋ยวรอรถออกพี่น้องเพิ่นก็มาไวอยู่เนาะประมาณ5นาทีเนาะเพิ่นมาตรงสถานีนี่ประมาณ5นาที แล้วก็ออกเลยเนาะพี่น้องจอดอยู่ประมาณ 10-30 วิเนาะ นี่
สถานีต่อไป เจริญนคร Next station เจริญนคร
เอาเป็นแบบชมวิวมุมข้างหลัง
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนพิงขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดปรับหมวก ราวหรือสายขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
แถวนี้คือฝั่ง
Attention
ธนบุรีเนาะ
please move inside the train in platform areas.
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามา
Do not lean against benches and hold straps, handrails, or stands firmly while standing. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่านทางการส่งหน้ากากในที่สาธารณะ
เวลาทางตรงเพิ่นก็จะวิ่งไวเนาะ
เพื่อความปลอดภัยผู้โดยสารส่วนรวม
ทางตรงนี่เพิ่นก็จะวิ่งไวอยู่ได้พี่น้องแบบว่า
ไฟฟ้า จึงขอแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ขอบคุณค่ะ
Attention please. Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas,
นี้ ถึงสถานีเจริญนครเนาะ
BTS SkyTrain suggests that you still wear a mask while using the system, as recommended by the Ministry of Public Health.
G2
Thank you for
สถานีเจริญ G ของชานชาลา 2เดินทางเข้าห้างไอคอนเลย
เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
สถานีเจริญนคร นี่เพิ่นมาใช้บริการหลายเด้อพี่น้อง
Thank you. สถานีต่อไป สถานีปลายทางกรุงธนบุรี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้า BTS ได้ที่สถานีนี้ ขอบคุณค่ะ Next station กรุงธนบุรี Terminal Station. Interchange with BTS SkyTrain system. Thank you.
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้า และตลอดเวลาที่ใช้บริการ งดการพูดคุยภายในขบวนรถ และหลีกเลี่ยงการหันหน้าเข้าหากัน ขอบคุณ
ที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train will
ถึงแล้วสถานีกรุงธนบุรีเนาะพี่น้องเดินทางมาประมาณแป๊บเดียวเนาะ <laughs> มาถึงสถานีต้นทางของรถไฟฟ้าสายสีทองเนาะ นี่เดี๋ยวเราให้เบิ่งบรรยากาศ แถวนี้เนาะ นี่ตรงนู้นก็จะเป็นเส้นทางของ BTS เนาะพี่น้องจุดนี้ก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สถานี กรุงธนบุรีเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวขบวนรถนี่เนาะ สายสีทองก็จะมี2ขบวน ระยะทาง 1.7 กิโล บ่ถึง2กิโลเนาะแล้วก็มีอยู่3สถานี ราคา ค่าโดยสารก็ ตลอดทาง16บาทเนาะแต่ก่อน15บาทเดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นบาทหนึ่งเนาะเป็น16บาท ต่อไปเพิ่นก็จะเฮ็ดสถานีต่อไปอีกเนาะพี่น้อง นี่เนาะเพราะว่าเราเห็นอยู่ ในป้ายอยู่เนาะ ในอนาคตเพิ่นอาจจะแบบ ต่อออกไปเรื่อยๆนะ นี่เนาะสถานีกรุงธนบุรี ไป ก็ใช้บริการแบบ BTS เนาะพี่น้อง ใช้บริการแบบเดียวกับ BTS อ่ะเดี๋ยวบางจุนให้เบิ่ง วิธีการซื้อตั๋วแบบอัตโนมัติเนาะ นี่ เนาะพี่น้องก็จะมีแบบนี้เนาะ คลองสาน16 บาทก็เสียบมีทั้งแบบเหรียญมีทั้งธนบัตร ไป สถานีใหญ่ ตรงนี้คือใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นจุดเชื่อมต่อกับ BTS ท่านผู้ชมแบบสะดวกแบบซื้อจากพนักงานก็ได้เนาะหรือว่าอยากจะซื้อ ผ่านตู้ระบบอัตโนมัติก็ได้ สะดวกสบายเอาแบบไหนก็ได้โอ้โหมี BTS วิ่ง โน่นเนาะพี่น้อง โอ้เดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งนี้ ไป เดี๋ยวบอมจุนพาเขาไป สถานีกรุงธนบุรีเลย ของ BTS เนาะ จุดเชื่อมต่อกับสายสีทอง ตรงสถานีนี่เพิ่นก็มีแบบร้านขายของอยู่เนาะพี่เนาะ ไปสนามกีฬา ซิกชายเอ้ยซิกขัว ซานสลาสี่ หาขึ้นบันไดเลื่อนพี่น้องคุณออกบันไดเลื่อนจะอยู่ตรงนู้น ไปสนามกีฬาชานชาลา4เนาะ จะผ่าน สถานีสยามเนาะ หรือว่าจะไปบางหว้านี่ชานชาลา3เด้อนู่นฝั่งนู้น ซ้ายมือ เราจะไปฝั่งนี้ ขึ้นไปถึงชานชาลาเลย นี่ อันนี้คือสถานี BTS กรุงธนบุรี ใหญ่ยาวนะพี่น้องโน่น โน่น โซนฝั่งเฮาอยู่นี่คือวิ่งไปสนามกีฬาเนาะสำหรับฝั่งโน้นฝั่งตรงกันข้ามโน้นไปบางหว้า เนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวคำจุนกะบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ รีวิวการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีทองเนาะพี่น้องเนาะคลิปกัดสีสั้นๆแน่เนาะเพราะว่า เฮารีวิวนิดนึงเนาะพี่น้องเพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีทองแบบสั้นๆเนาะ3สถานีเอง 1.7 กิโลนะพี่น้องบ่ถึงกิโลเนาะหากว่าท่านผู้ชมอยากจะ มาเที่ยวไอคอนสยามนั่งรถสายสีทองไปลงเจริญนครได้เนาะ ราคา16 บาทตลอดสายอย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายก็สบายดีสวัสดีครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะ